มื้อนี้สิมาเฮ็ดอ่อมไข่ปลาจ้า จะมีหัวสิไค บักพริก หัวหอมค่ะ ตำ นี่แหละ ไข่มันมากะจากมาจากปลาพวกเนี้ย เอาไข่มันออก เออ ตักบักพริกลงหม้อเลยค่ะ ขวดเอาให้มันหมด ลงไปในหม้อ ฮึบ ถิ่มตะไคร้ลงไปค่ะ ตามด้วยผงนัว ปลาแดก ปลาแดก ขั้นตอนสำคัญเลย มันจั่งนัว ค่ะ โอ๊ย ได้โพด เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ เห็นไหม แนวไข่มันน้อยมันก็สุกไวนะคะ คนๆ ก้นมันแหน่ เดี๋ยวมันสิติดก้น นิดนึงก็ปล่อยให้มันฟดนะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ลูกโดดยั่วๆ เผ็ด สุกแล้ว เอาผักโรยลงไป ผักอีตู่ ชีลาว ต้นหอม มีส่ำนี้ คนผักลงไป แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ สุกแล้วอ่อมไข่ปลา พร้อมกิน หือ ปั่นข้าวปั่นใหญ่คุยลงไป